สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ย ผมได้ ทำการวัด โวลต์นะครับแล้วก็วัดกระแสของแผงอะมอร์ฟัสนะครับมือสอง ขนาด แปดสิบห้า วัตต์ ห้าสิบสอง โวลต์นะครับแต่เนื่องจากวันนั้นเนี่ย แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาวัด วัดให้ดูใหม่นะครับวันนี้แดดค่อนข้าง ที่จะโอเคนะครับท้องฟ้าเปิดนะครับ อตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงนะครับเดี๋ยวเราไปวัด ดู โวลต์นะครับแล้วก็ดูกระแสกันเลย อ่า นะครับอันนี้เป็นแผงอะมอร์ฟัสนะครับมือสองที่ปลดออกมาจากฟาร์มโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ วัดโวลต์ก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ อุ้ย สายหลุดครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ในสภาพแดดที่ฟ้าเปิดนะครับ ถามว่าแดดจัดไหมก็ ก็แดดประมาณหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้แผงเนี่ยผลิตได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับเป็นแผงเดียวนะครับ ตรงแนมเพจเนี่ยเขาบอกว่า อ่าสามารถ โวลต์สูงสุดได้เนี่ยที่ ห้าสิบสอง โวลต์นะครับ แต่ในสภาวะแดดแบบนี้ก็จะได้อยู่ที่ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาช็อตแอมป์เพื่อวัดกระแสดูนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปแอมป์คล้องก่อนนะครับ ตะกุกตะกักนิดนึง โอเค นี่นะครับ ผมทำการเอา ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยมาช็อตแอมป์นะครับดู นะครับแล้วก็คลิปแอมป์มาคล้องนะครับก็ตอนนี้ กระแสนะครับอยู่ที่ประมาณสองแอมป์นะครับ สองจุดสอง แอมป์ เนาะ ก็ สำหรับใครที่สนใจแผงตัวนี้นะครับ มีขายนะครับมีขาย ขายอยู่ที่แผงละห้าร้อยบาทนะครับก็ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้อ่า description ของคลิปนะครับ เดี๋ยวแล้วก็อย่าลืมกด อ่า ติดตามช่องนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะพามาดูว่าไอ้แผงอะมอร์ฟัสมือสองตัวนี้เนี่ย ที่มีขายแผงละห้าร้อยบาท เราเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะทำสาธิตการใช้งานให้ดูเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวผมขอลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ